กูจะมาจัด tier list ไอ้บักบักอะไรสิบตัวครับนี่มาดูนี่คนแรก ไอ้เบิร์ดมึงก็ไอ้เบิร์ดยังไง
แรกว่าไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดว่ามันใช้ได้เลยนะ
เออ
มันส่วนใหญ่ว่ามันไม่ค่อยมีตำหนิ
ไอ้เบิร์ดก็ไอ้เบิร์ดกูให้ กูให้ S นี่ต่อไปไอ้เทม
นี้
<laughs> ต่อไปไอ้เทมนะครับ ไอ้เทมนี่ส่วนตัวกูให้กูให้ B พอ ยังไม่ค่อยแข็งมาก
เออ อะ
อันนี้ปองคุณครับปองคุณปองคุณไปดีเลยครับ
อะไรยัง
ขับรถไม่เป็น
ไม่มีประสบการณ์
ไออันนี้ไอ้มุกอันนี้ไอ้มุกไอ้มุกกูให้
ไอ้ต่อไปใคร
A พอไอ้มุกกูให้ A พอ เออแล้วก็ไอ้โตเออไอ้โตที่ไอ้โตนี่ขับดี ให้เลยนี่นี่ พี่พี่โลนโดนซาบ้าอะไร
ไอ้ใครไอ้ตา
น้องตะน้องตะ น้องตะกูให้ S เลย
ไอ้ตาเอ้ยไม่ต้อง
นี่
ไม่ต้องคิดมากครับเอส
เออ ไอ ไอไอ้กูก็ให้ S เลย
ต่อไป ไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้นุไอ้นุกูไม่เคยเห็นว่ะ
ไอ้ไอเอสไปเลย
ไอ้นุไม่เคยเห็นนะเอา
ไอ้นุ
เอาดีเพื่อน
เอส ดีดีกันเอาไปใครครับ
ต่อไป ปีใหม่ปีใหม่นี่กูเคยเห็นมันขับอยู่เอาไปแล้ว B เออ หรือเปล่าวะก็ไม่รู้
บีบี
เอารถมา C ก่อน
บีน่าจะ
นี่ต่อไปนี่ secret เราเลยอะ
บีกับเอหรือเปล่า
secret เราเลยอะ
ไอไอโมอ่ะ
เดี๋ยวไป secret อะ tier ที่กูสร้างใหม่ very bad เอ้ยขาดไอ้บอสขาดไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสก็ไปอยู่ very bad เหมือนกันขับตกเขาไว้แล้วรอบหนึ่ง